สวัสดีครับ วันนี้มาดู game มวยปล้ำ WWE 2K23 แมตช์ Battle Royale ครับ ชิงแชมป์ GCC Women Variety ถ้าพูดง่ายๆก็เป็นแชมป์เส้นรองของลีกหญิง
Woman is the real deal.
เป็นแชมป์ประจำช่องนะ ส่วนแชมป์โลกหญิงนี่ ในวันสงกรานต์เจ้าหญิงแองเจลิน่าได้ไปแล้ว
Battle
วันนี้จะหาแชมป์เส้นรอง
Women's
มาก่อนเลยอะคนแรก จากแก๊ง The Sister
Representing
อาคิระ
Sisters from Kyoto, Japan.
ขวัญใจใครเอ่ย
This match is for the vacant championship, which means tonight we finally crown one of these superstars as our next champion.
<laughs>
And it's time, if you ask me.
แนนโนกับ โมนิก้า นั่งดูหลังไมค์
And Byron, it's almost
สู้ๆเขายายหนู
literally pride each time she steps into the ring.
And good for her, Michael.
เอาแชมป์มาให้ได้
You that some of her detractors are mistaking that pride for conceit.
Here she comes.
และคนที่สองผู้เข้าร่วมโอ้โหมาพร้อมเลื่อยยนต์ไม่ใช่ใครครับ จอมบ้าพลัง เทอริซ่า
You have to imagine these superstars are
ภาคนี้ไม่เป็นแม่มด
here. You don't come into a
เป็นแนวแบบ
magnitude feeling it at least a little bit.
แบบอะไรวะเนี่ย <laughs> แนวแบบนักรบทะเลทรายอะไรประมาณนั้น สไตล์แมดแม็กแต่ชุดเท่นะ
Earlier today,
เนี่ยใส่เป็นชุดเกราะมาเลยนะ
what she's
โอ้ย
as of late.
But if I know her,
ต่อยไม่เข้า
she's not even close to being satisfied. You can bet she has
มาพร้อมเลื่อย
wants to do over the course of her career.
อาคิระต้องอยู่ข้างล่าง <laughs> อยู่ข้างบนเดี๋ยวขาดเป็นท่อนๆ ป้าแกโหดและคนที่สามผู้เข้าร่วมไม่ใช่ใครครับ คนนี้สาวแกร่งนะ
Champion here.
เน้นกล้าม
That's right, the title's
ดูกล้ามท้องเธอ
enough. One of these superstars will be going home tonight.
เพอร์ซี่ครับ นี่ตาเบ้หน่อย ภาคที่แล้วเป็นจ่านะ แต่ภาคนี้นี่ไม่เรียกยศ เรียกเพอร์ซี่เฉยๆพอละเน้นเรียกง่าย แต่ให้รู้ไว้ว่าก็คนเดิม
And she's Obviously proud of what she's been able to accomplish over the course of her career as well she should be.
เจ้าแชมป์ครับ
I can respect that, Michael. She clearly has worked hard to get where she is.
มาขอตาเบ้อีกรอบ
She also has to remember that she has a long way to go.
ฮัต ชา <laughs> ติดฮัตชาเลย จังหวะมันได้ สามคนแรกนี่ก็หูย เด็กปั้นตัวตึงเลยนะ ตั้งแต่ภาค 2K19 อยู่มาอย่างยาวนาน 2-3 ปีได้ละ
Here comes Mighty Molly.
คนที่สี่โอ้โหย คนนี้ตำนานนะ
And from
ไมตี้มอนลี่หรือมอนลี่ฮอนลี่นั่นเอง อดีตแชมป์หญิง WWE
Don't forget, almost a superhero. Molly is fully a superhero.
วันนี้มาในกิมมิค
Molly
ซูเปอร์ฮีโร่
FSH.
เป็นไมตี้มอนลี่
FSH. Hey guys, she even has super hearing. Watch this.
นี่ยืนเก๊กหน่อยเฮ้อ เป็นไง
She must be eavesdropping on evildoers. She'll say hi later. Yeah, that's it.
I bet she will.
ป้ายังหน้าตาดีนะ คนต่อมาครับ มาทีมเขียวแต่เสื้อเป็นสีแดง
Up-and-coming talent in the women's division.
<laughs> อินดี้ฮาร์ดเวล เป็นคู่หูของแคนดิดเล
If you ask Indi Hartwell herself,
เล
she's not up and coming. Indi believes she is already main event worthy.
ตอนนี้โดนดับไปค่ายสแมกดาวนะ ในเรื่องจริง ไม่รู้จะได้แชมป์แท็กทีมเมื่อไหร่
From Melbourne,
รอดูกันต่อไป
Indi
เล่นเลเซอร์ใหญ่เลยข้างหลังโอ้ย
Pretty cool fact here. Indi began her in-ring career at just 19 years old.
เปิดตัวอลังการ
Or how about this, Michael? Indi Hartwell made her NXT and main roster debuts by the age of just 23.
เป็นเด็กเก่า NXT
I had my first match at 16. Where are my flowers? Why does no one talk about me? You guys are biased.
กี่คนแล้ววะเนี่ยโอ้โห ยังไม่หมดนะ มีอีก ทั้งหมดมี8คน และคนต่อมานี่ก็มาทีมเขียวเว้ย
Well, this is
สายเขียว
Ballsy entrance.
แต่มาพร้อมรถถังครับคนนี้ มาแบบดุดัน ไม่เกรงใจใคร เปียง
From
ช็อตซี่ ปัจจุบันนี่บาดเจ็บ นะ
Shotzi had a long and arduous
กำลังเรียกว่า
to get to
พักฟื้นตัว
WWE. Now she's enjoying herself.
Oh, any road's going to be long if you're driving a tank that slowly.
ใครชอบแบบ เท่ๆ พังๆก็ คนนี้แหละ หมุนรอบหน่อยโอ้แจกจ่ายควันนะ ใจดีไปเปล่า <laughs> ไม่ใช่แล้ว มัน ไม่ดีต่อสุขภาพ หอนด้วยครับโอ้โห นี่ ยังไม่ได้แชมป์อะไรเลยมั้งเนี่ย
Fight knows how to survive. And she's pretty fun to watch inside the ring, too.
ตอน อยู่ NXT ก็ได้จับแชมป์ยัง เหมือนไม่เคยเห็น ต้องรอต่อไป เมื่อไหร่จะได้แชมป์
Here comes Eve Torres.
โอ้โหคนต่อมาครับ อดีตแชมป์ดีว่า
Don't get it twisted.
อีฟตอเร
Eve is more than looks.
ส
She holds a black belt in jiu-jitsu
ตำนานมา 2คนแล้ว
with the most notable family in all of mixed martial arts.
อันนี้คนที่8ยัง
Tremendous competitor, Diva Search winner, multi-time women's champion.
ไม่รู้ อะ เยอะมาก
Yeah, Torres is a woman to watch out for, but we also know she won't hesitate to manipulate the rule book.
ครั้งล่าสุดที่ ปรากฏตัวที่ WWE เมื่อปีไหนไม่รู้นะ น่าจะนานแล้วหลายปีแล้ว ไม่ค่อยมานะ โอ้ยังไม่หมด <laughs> โอ้โห นี่สุดท้ายยังเนี่ยคนเนี้ย
Representing the Crew,
คนนี้เด็กปั้นครับ
Houston, Texas.
เพอร์ลี
Ladies and gentlemen, by night's end, we will crown a new champion.
่ ตอนนี้เป็น คู่หูของ
No offense to you, Cole, but
มาเซลล่านะ
Gorilla Monsoon was here for this match, just so we can hear him say,
ในนามทีม เดอะคูล
history has been made at the conclusion.
ทีมหวานเย็น รักใครชอบใครอะ คอมเมนต์มาได้นะ
Seems to me, guys, like she's incredibly proud of what she's been able to accomplish as of late.
She should be proud.
แหมน่าเสียดายอะโมนิก้าไม่
It's not easy to
มาร่วมแมตช์ นี้
she's been able to do, but she also has to be careful not to become complacent.
อาจได้ ไฟกัน อดีตเพื่อน นี่ส่งจูบเลย ช่วยไม่ได้ <laughs> แอดมินไม่เลือกมา ครบยัง เอาเว้ยกว่าจะครบ ลุย เอาเลยเต็มที่นัว Neckbreaker ปัญหาของแมตช์หลายคนคือ จะพากยังไง พากยากนะ เอาเป็นดูแบบรวมๆตามภาคทุกคู่น่าจะ ไม่ไหว ดีดไปเลยอะอาคิระ อ๋อเด็กปั้นเจอกันครับ neckbreaker
Neck snap. Quite an effective counter.
เอาครับฝั่งนี้อะไรครับ บูลด็อก เอาเว้ยโอ้ยซูเปอร์ฮีโร่จะงัดไอ้ เทอริซ่าฝั่งนี้อะไรครับโอ้ยฟาดไป
Giving her opponent a moment to realize who she's in a fight.
มาลุ้นกันว่าใคร
Counter, great
จะออกคนแรก
Another reversal. Eye for an eye here. These two showing
เอาครับ neckbreaker อย่างเดียวเลยอินดี้
reverse DDT.
ยังไง เน้นอาจกันอยู่ยังไม่ค่อยแบบรีบเอาฝั่งนี้ครับโอ้ย ยูแคนชิมิ เอาแม่เดินไปติดนี่มาเกะกะใจหัวงอก มาสแลมเลยโอ้ยขัดจังหวะเอา ม้วนมาได้ ยังไง เอาครับโอ้ยรวบต่อยเลยครับ หุ่นคนละไซส์แต่ไม่กลัวนะ ใจเกินร้อย เอา ดีใส่มอลลี่ฮอลลี่เลย อันนี้อะไรครับจับโอ้ยฟาดไปอีก ยังไม่เน้นจับโยน เน้นตุบตับก่อน เอาช็อตซี่ DDT นี่ครับ อูสแลมฮะอีฟ นี่อะไรอูจับคว่ำเลย อาจกันก่อน ไม่รีบ เอาครับอีฟตอเลสไปเปล่าอุ้ยคืนมานี่แล้วเอ้ย ลงไหม อีฟ ยังไงต่อย เกือบ ตรงนี้อะไรเอาแปก ฟาดไป เป็น FC ใครกันบ้างเนี่ยแมตช์เนี้ยเนี่ย มีคนที่ใช่ไหม มีขวัญใจหรือเปล่า เอาฝั่งนั้นหัวกันโดนโขกเลยอะ <laughs> หัวทำไม อุ้ยอาคิระเกือบ ยังไม่ไป เอาครับ ทุบใหญ่เลยอุ้ยอุ้ยไปโกรธอะไรกันมาโอ้โห เอาเฮ้ยอุ้ย neckbreaker ไปเลยครับ ตัวตึง
Now's the time to capitalize.
เทอริซ่าไปก่อนโอ้ย เหลือจะเชื่อ
And that toss sent them
เอาฝั่งนี้ครับจับอุ้ย อินดี้เกือบอุ้ยยัง
Nice arm drag.
ตอนนี้ไปแล้วหนึ่งคนครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเทอริซ่า แหมเปลี่ยนกิมมิกปุ๊บ หล่นเลย <laughs>
Snap suplex. She's lost some of that energy she had earlier.
ใครจะเป็นรายต่อไปอินดี้หรือเปล่าอูโดนโขก เอา ดีดกระเด็นเลยอาคิระ เฟอร์รี่จะใส่ให้ได้ครับ You can see me มาเสริมแรงไม่มีใครขวางแล้ว ดิ้นดิ้นหน่อยปัดไหล Five Knuckle Shuffle ยืมท่าพี่จอห์นซีน่ามา
Swinging the elbow to halt the
ขึ้นมานี่เลยค่ะ
elbow smash.
เอาครับมอนไมตี้มอนลี่เฮ้ยโดน Samoan Drop ทิ้งไปเลย ตกไป2คนแล้วครับตอนนี้เหลือ6คนถ้วน
Oh, to the back of the neck.
ครับช็อตซี่เอาโดนจับเฉย เอาอินดี้จับ stunner เลยแม่มาขัดจังหวะ ยายนี่ไม่มีมารยาท ใช่เหรอ <laughs> มารยาทดีนักเฮ้ย เอาเฮ้ยอีฟตอเลสโดน neckbreaker หล่นไปอีกคน ตอนนี้เหลือ5คนถ้วน เอาแล้วครับค่อยๆหล่น เอาเพอร์ซี่ใส่เป็นท่าไม่ตายครับจับล็อกเฉยเลย <laughs> แมตช์นี้ไม่มีจับล็อก จับโยนอย่างเดียว เน้นทรมานไปก่อน เอาฝั่งนั้นก็จับล็อกบ้าง <laughs> Submission Fever
Interesting strategy.
ทอสซี่บอกจะล็อกทำไมวะ
And she's free.
บ้านชาวล็อกหรือ ตอนนี้นี่เหลือ เด็กปั้น3คนแล้วก็ ซุปตา WWE 2 คน เชียร์ใครอะเด็กปั้นหรือซุปตา เด็กปั้นสู้ตายครับเพอร์รี่จับ Apron Spin นี่แน่นี่แน่นี่แน่หมุนให้เมาไปเลย อาคิระครับเอาครับ ตั้งท่าวิ่งมา clothesline ไปเลยครับเพอร์ซี่โอ้ย
And don't you forget.
ตัวเล็กก็ไม่เกรง ตอนนี้ก็เหลือ4คนครับโอ้ย ใครจะเป็นแชมป์GCC Variety ครับอุ้ย AA ครับ เอาท่าจรมาหมดเลยนะเนี่ย จอร์ซี่ เอาครับวิ่งมาโดนถีบโอ้ยเอาอินดี้เอาเองก็มาจับอุ้มแล้วก็ โยนทิ้งโอ้ยขโมยผลงานนะ มาทิ้งศอกก็ได้ จอมหลอย <laughs> มันนี่เลย จับเป็น abdominal stretch submission เฉย อาคิระตามใจ นะครับโคครับมัดล็อกทำไมป้าเปล่า เกี่ยวเลย เอาครับเด็กปั้นลุมเปล่าสู้ตายครับอินดี้มาดิ จับเป็น อะไรครับ นี่โชว์ความแข็งแรงของขา เป็นไงแล้วค่อยเททิ้ง เอาครับเพอร์รี่ต่อเอา เลื่อยมากดไม่มีจับกดแม่ <laughs> ทั้งจับล็อกทั้งจับกดมาครบเลย ถ้ามีบันไดมาด้วยนี่หากาก ไม่น่าจะมี <laughs> อุ้ยมา เด็กปั้นก็สู้ เอาครับมาวางตรงนี้ไปเปล่าจับยก ยก หุ่นคนละไซส์เลยเอาโยนทิ้งไปเลยเอาดิกลัวปะล่ะ ตอนนี้เหลือเด็กปั้นทั้งหมดเลยอะโอ้ย มัดอก clothesline เอาแล้วเว้ย จะเป็นอาคิระหรือเพอร์รี่ เด็กเก่าจาก 2K19 มา บ้องหูซะหน่อย ลวงเลยฮะ มันวิ่ง เพอร์รี่บอกมาโอ้ยโดนศอก เตะเข้าไปครับ อาคิระจับรวบ ใส่นี่โยนทิ้งเลย ติดสตันอย่างนี้หวานเจี๊ยบ มา เอาอีกครับ มันสนุกครับท่านี้โอ้ย อาจยับ เป็นต่อมาก เอาครับจับเหวี่ยงไปที่มุมนู้น แล้วก็จับโยก ทำอะไรครับ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยเป็นสแลมครับจากบนเชือก อุ้ย สรรหาทำเอาว่าจับมาพาดไว้ แล้วก็จับยก ไปเปล่า งัดงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดไปเลย หวานเจี๊ยบเลย น้องอาคีระครับ แชมป์คนแรก ประเดิมแชมป์เส้นรอง ของ GCC ในลีกหญิงอ่ะนี่อ่ะ GCC Women Variety Champion นี่โอ้โหน้องมันเอาเรื่องว่ะของแท้ เป็นไง เจ๋งไหมคะ